ว้าว มาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย คนจะเดินไปเดินมาถือว่าคึกคักอีหลีหลอนี่ คึกคักแฮงครับ ชาวต่างชาติ ของอยู่ของกินเพียบเลยพี่น้อง กับข้าว โอ้ มีแต่แนวน่าอร่อยเลยครับผม อ๋อ ถือว่าทำกับข้าวรอนักท่องเที่ยวเลยครับ นักท่องเที่ยวนิยมชมชอบอาหารไทยอยู่แล้วครับ อย่างเช่น มะพร้าวครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเพิ่นจะโปรดปรานอยู่แล้วครับ ปลาหมึกทอด ร้านเป็นขายดอกไม้ครับ สองข้างทางนี่ ถือว่าเพียบพร้อมเลยครับ คึกคัก ถือว่าอากาศดีและฝนบ่ตกพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เลยจะหลายมื้อนี้ อันนี้นั่งรอกันแบบนั่นเลยครับ เลือกเสื้อผ้า โอ้ เสื้อผ้าก็ถือว่าสำหรับชาวต่างชาติก็อาจสิบ่แพงครับ ถือว่ากางเกงพวกลายอันไทยหรือว่ากางเกงช้างนี่ถือว่าชาวต่างชาตินิยมเลยครับผม อันนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นหน้าบ่าวอ้อมเด้อ บ่าวอ้อมก็บ่ได้ถ่ายเปิดหน้าให้เบิ่งพี่น้อง มีแต่ให้ชมบรรยากาศไปเลย ถือว่าสวย สวย พู้นแหละ บ่าวอ้อมก็สิเดินให้สุดเลยครับ นู่น อาหาร อย่างเช่น ทุเรียนพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นอาหารที่เป็นของนิยมของชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย ทุเรียนกรอบๆ หรือว่าทุเรียนนี่ ร้านมะม่วงอะไรเต็มเลย
对，啊，伊就是无网，伊就是无网，伊就是无网路这麻烦。
ต่ออีกครับ ว้าว สวยจริงๆ ครับ สวยมากเลย คนอะไรจะเยอะขนาดนี้ครับ เดินทั้งวันก็ไม่หมดครับ ว้าว นี่จะเป็นอีกซอยหนึ่งครับ ถือว่านักท่องเที่ยวก็หลายครับมื้อนี้ ปกติก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ